นี่เพื่อนๆอันนี้ปลาร้าสับของแม่ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณ สี่โลนะคะเพื่อนๆอันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวแม่ก็จะผัดนะเพื่อนๆแม่จะผัด ผัดทำเป็นปลาร้าทรงเครื่องนะคะ ปลาร้าทรงเครื่องผัดนะ นี่ค่ะ แม่ใส่หมูสับแบบนี้นะคะเพื่อนๆมีติดมันนิดนึงค่ะ เน้นเนื้อหมูเยอะๆนิดหน่อยนี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ อันนี้แม่กำลังคลุกก่อนนะ แม่ต้องคลุกเคล้าอันนี้ก่อนนะ ให้เข้ากันก่อนนะ แล้วสักพักนึง แม่ก็จะแบ่งนะเพื่อนๆ แบ่งครึ่งนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งนึงก็จะทำปลาร้าผัด แล้วก็อีกครึ่งนึงก็จะทำเป็นปลาร้าดิบนะเพื่อนๆ บางคนเขาจะชอบกินปลาร้าดิบไง นี่ค่ะ ผัดครึ่งนึงค่ะ วันนี้แม่มีออเดอร์อ่าปลาร้าปลาร้าดิบของแม่สองโลแล้วไง ที่เหลือแม่ก็จะผัดนะ สีเป็นไงคะ น่ากินไหม สีเป็นไงเพื่อนๆนี่ น่ากินมากเลยนะเพื่อนๆ นี่นะ เดี๋ยวแม่ก็จะผัดนะคะ ผัดใส่หมูค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะคะ ตอนนี้แม่กำลัง หุงข้าวเหนียวก่อนนะ เพราะว่าแม่จะ จิ้มก่อนเลยค่ะ จะจิ้มนะคะเพื่อนๆ แม่อยากลองก่อนนะคะ นี่นะ ปลาร้าสับทรงเครื่องแม่เสร็จแล้วค่ะ แม่ก็จะคลุกให้เข้ากันก่อนนะเพื่อนๆ แล้วจากนั้นก็จะใส่กระปุกค่ะ สองกระปุกนะ สองกิเอ่อสองกิโลใส่กระปุกไปก่อนนะ เพราะว่าแม่จะผัดไง แบ่งมาผัดนะ จ้า พร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆ คอยดูนะคะว่าแม่จะผัดน่ากินแค่ไหนนะคะ รอติดตามนะคะเพื่อนๆ